อาจารย์ทัวร์เรื่องเงื่อนไขโบนัสอีกรอบสำหรับคนใหม่ได้ไหมได้ครับสำหรับโบนัสนะฮะของโบรกเกอร์ Grand Capital นะฟังกันอยู่เปล่าเนี่ย หลับกันยังนะสำหรับโบรกเกอร์ Grand Capital นะครับที่ให้โบนัส 100% ทุกการฝากเงินทุกวงเงินฝากนะครับก็บางคนบอกว่า โบนัสทนลากได้ไหมทนลากได้ 100% ครับสมมุติว่าฝาก100ขอโบนัสอีก100นะครับก็สามารถทนลากได้ถึง 199.99999 เลยนะครับนั่นคือพอร์ตแตกเลยนะฮะก็ทนลากได้เต็มที่แน่นอนโบนัสจะไปอยู่ในยอดของ balance นะครับก็คือไปรวมกันเลยไม่มีแยกว่า balance เครดิตไม่มีก็รวมกันใน balance เลยนะครับเป็นเงินก้อนเดียวกันต่อมาครับโบนัสขอได้เท่าไหร่ขอได้ไม่จำกัดครับถ้าเกิดคุณฝาก 200,000 เหรียญคุณก็ขอโบนัสได้ 200,000 เหรียญบางคนบอกเฮ้ยยังไงอ่ะก็ ฝาก 20,000 ฝาก 20,000 10 รอบนะครับฝาก 20,000 เหรียญเนี่ย10 รอบก็จะได้ 200,000 เหรียญพอดีเพราะเขาให้ต่อครั้งไม่เกิน 20,000 เหรียญนะครับบางคนบอกแล้วฉันฝาก 200,000 เหรียญเลยไม่ได้เหรอไม่ได้เพราะว่าคุณจะได้โบนัสสูงสุดแค่ 20,000 เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือคุณฝาก 20,000 20,000 20,000 20,000 แล้วคุณก็ขอโบนัส 20,000 20,000 20,000 20,000 เข้าใจป่ะแล้วคุณก็ได้พอร์ตแสนแล้วคุณก็ได้โบนัสอีกแสนเงี้ยก็เป็นพอร์ต 200,000 แล้วนะฮะโบนัสขอได้ไม่จำกัดแต่ต่อครั้งคือ 20,000 เหรียญทีนี้หลักการถอนกำไรต้องบอกเลยนะว่าหลักการถอนกำไรบางคนพอมีโบนัสเยอะกำไรแม่งโคตรเยอะพอกำไรโคตรเยอะมีผลอะไรกับการถอนไหมไม่มีเพราะว่าการถอนยึดอยู่กับโบนัสที่ขอไปนะครับโบนัสเราขอไป100จนถึง999ให้คูณ 5% เท่ากับจำนวนหลอตที่ต้องทำนะครับเท่ากับจำนวนหลอตที่ต้องทำนะยกตัวอย่างเช่นฝาก300เหรียญ นะขอโบนัสอีก300เหรียญเอา300คูณ 5% 3 5 15ต้องทำทั้งหมด15หลอตนะ15หลอตบางคนบอกอุ้ยยากอะไม่ยาก มีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝาก คุณไปหาคู่เงินที่จุดไม่ถี่ คุณไปหาคู่เงินที่จุดไม่ถี่อย่างเช่น EU AU นะครับหรือว่า EJ พวกจุดไม่ถี่คุณไปเข้าไม้1หลอตนะฮะคุณบวกมันเหรียญ2เหรียญ5เหรียญคุณปิดคุณลบ1เหรียญ2เหรียญ3เหรียญคุณปิดทิ้งคุณเข้าใจความหมายไหมคือเข้า1หลอตไม่ว่าบวกหรือลบอ่ะนิดเดียวคุณปิดทิ้งเลยคุณปิดทิ้งเลยให้ครบ15ไม้ก็คือ15หลอตนะฮะไม่จำกัดวินาทีนะไม่จำกัดวินาทีนะพอคุณเปิดปิดครบ15หลอตโป้งคุณได้หลอตครบแล้วหลังจากนั้นคุณค่อยไปทำกำไรหรือคุณจะทำกำไรมาก่อนเลยก็ได้แล้วคุณค่อยไปทำหลอตเพื่อถอนทีหลังก็ได้เช่นคุณก็เทรดโง่ๆของคุณไปเทรดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมีกำไรสัก 3,000 เหรียญ แล้วคุณจะถอนนี่ปรากฏว่าหลอดยังไม่ครบหลอดขาดอีก6หลอดสมมุตินะต้องทำ15แต่คุณทำไปแล้ว6ถูกไหมทำ15ทำไป6ก็เหลือ9หลอดเหลือ9หลอดไม่ยากกำไรคุณเยอะแล้วพอร์ตคุณใหญ่ขึ้นแล้วคุณไปเข้าคู่เงินที่ผมบอก EU AU ผู้สกุลเงินที่จุดมันไม่ถี่ NU อย่างเงี้ยนะแล้วคุณก็ไปเข้าไม้หลอดครับเข้าไม้1หลอดกำไรมา 5-6 เหรียญปิดกำไรมา10เหรียญปิดสมมุตินะคุณไม่ต้องรอนานไม่ต้องถือยาวคุณปั๊มหลอดครับแล้วพอหลอดคุณครบตามเป้าตามเกณฑ์คุณก็ไปสั่งถอนได้เลยไม่ต้องส่งพอร์ตตรวจสอบหรือถ้าเกิดคุณจะส่งพอร์ตตรวจสอบก็ได้เพื่อความแน่ใจส่งพอร์ตตรวจสอบในที่นี้คือโบรกเกอร์เขาจะดูว่าหลอดคุณถึงจริงๆไหมแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณมั่นใจว่าคุณถึงคุณก็ไปสั่งถอนได้เลยถ้าหลอดยังไม่ถึงเนี่ยรายการถอนของคุณจะถูกตีกลับเองให้คุณไปทำหลอดเพิ่ม เขาจะไม่หักกำไรคุณเข้าใจไหมครับย้ำนะครับ เขาจะไม่หักเงินคุณแม้แต่บาทเดียวนะฮะเขาจะไม่หักเงินคุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณไปทำเรื่องถอนได้เลยถ้าหลอดไม่ถึงเขาจะตีกลับมาให้คุณไปทำหลอดใหม่เข้าใจไหมฮะอันนี้คือวิธีการทำหลอด100เหรียญจนถึง999ทำ 5% ของเงินโบนัสนะครับ 1,000 เหรียญจนถึง 9,999 เหรียญทำ 8% นะครับทำ 8% ถ้า 10,000 เหรียญขึ้นไปไม่จำกัดสมมุติว่าคุณฝากแสนขอโบนัสอีกแสนคุณฝาก 25,000 รอบเนาะคุณได้มาแสนหนึ่งละนะฮะเอา 100,000 คูณเลย 10% นั่นคือหลอดที่คุณต้องทำไม่เยอะเลยพอร์ต 100,000 โบนัสอีก 100,000 เป็นพอร์ต 200,000 ทำแค่เท่าไหร่หมื่นหลอดไม่เยอะไม่เยอะผมบอกเลยหมื่นหลอดไม่เยอะเข้า10หลอดโป้งกำไรมา100-200เหรียญปิดเงี้ยเข้าใจป่ะล้อเล่นล้อเล่นไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอกก็ค่อยๆเทรดหน่อยโอ้ยไอคนที่มันฝากเป็นแสนเหรียญเนี่ยมันไม่เทรดหรอกหลอด2หลอดอ่ะมันเทรด5-6หลอด10หลอดนู่นนะฮะเพราะนั้นมันถึงแน่นอนนะฮะหมื่นหลอดนะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขของการเทรดขอโบนัสบางคนบอกว่าโอ๊ยทำไมทำหลอดเยอะจังไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่าอย่าลืมพอร์ต200เหรียญทำแค่5หลอดนะครับพอร์ต200เหรียญทำแค่5หลอดคุณเข้า 0.50 ก็ได้นะครับคุณเข้า 0.50 เนี่ยแค่เท่าไหร่นะ10รอบนะ10รอบคุณเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดนะเดี๋ยวไปมาบวกกำไรมา 5-6 เหรียญปิดเดี๋ยว sell บวกมา 5-6 เหรียญปิดอย่างเงี้ยคุณเปิดปิดอย่างเงี้ย10รอบคุณก็ได้ครบ5หลอดแล้วคุณก็สามารถถอนได้แหละบางคนบอก overtrade หรือเปล่าก็ใช่แต่เราค่อย overtrade ตอนที่เราจะถอนเงินก็ได้หรือบางคนไม่ชอบวิธีการนี้ MM ไปเรื่อยๆก็ตามใจแต่อย่าลืม สิ่งสำคัญของโบนัสเนี่ยมันคือทำให้ทุกคนเนี่ยได้ถอนไงคุณเข้าใจความหมายไหมคุณเลือกโบรกเกอร์ที่ไม่มีโบนัสมันถอนเร็วก็จริงมันถอนง่ายถอนสะดวกก็จริงแต่มันไม่เคยได้ถอนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับคุณต้องเลือกโบรกเกอร์ที่ทำให้เรามีโอกาสได้ถอนมากขึ้นนั่นคือโบรกเกอร์ที่ช่วยในการให้พอร์ตของคุณใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งโบรกเกอร์ไหนให้โบนัสคุณมาให้พอร์ตคุณใหญ่ขึ้นนะแบบใหญ่ขึ้น overtrade ได้มากขึ้นหรือทนลากได้มากขึ้นนี่แหละมันจะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้ง่ายขึ้นถึงแม้ว่าต้องแลกด้วยการทำเงื่อนไขหรือการถอนที่ช้าลงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรปลายทางคือได้ถอนสิ่งสำคัญของการเทรดคืออะไรครับคือกำไรและได้ถอนเพราะฉะนั้นคุณอย่ามองข้ามเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากจบนะครับ สำหรับเงื่อนไขโบนัสประมาณนี้ครับ